เปิดทางด้วยค่ะ เปิดทางด้วย
ไปตรงนู่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายหน้าโบสถ์เลยก็ได้คุณแม่ ตรงไปนู่นเลี้ยวซ้ายหน้าโบสถ์
จ้าคุณครูแต่ก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานนะคะ นะคะ
นั่นร่วมสมัยเรียกว่ารถคลาสสิกนะคือได้นำประยุกต์ระหว่างเกวียนคือมีญาติโยมถวายล้อเกวียนมาให้แล้วเราก็มาประยุกต์ทำอย่างไรถึงจะ ให้ล้อเกวียนนี้มันวิ่งได้ แต่เพื่อใช้ประโยชน์ในการรับส่งหรือว่าพาญาติโยมชมบริเวณวัดของเรานั้นนะกว้างถึงหนึ่งร้อยหกสิบนาไร่นะนะรอบวัดมีคลองล้อมรอบก็ สามพันสามร้อยแปดสิบ เมตรสำหรับผู้สูงวัยก็เลยอยากจะในเวลามาชมวัดก็เลยจะได้ใช้รถคันนี้เรียกว่ารถคลาสสิกคันนี้เป็นรถประยุกต์นำพาให้ญาติโยมได้ชมสถานที่ต่างๆภายในบริเวณวัดให้รอบนะฉะนั้นความเป็นมาของรถคันนี้นะก็เกิดจากไอเดียที่ว่าเคยเห็นรถโบราณนะรถโบราณที่นะมีซี่แล้วก็มองเห็นรถที่ชาวนาเขาใช้กันแต่เขาใช้เป็นล้อยางเรามาประยุกต์เป็นเอาล้อเกวียนใส่แล้วก็พอดีที่วัดแล้วก็มีเศษเหล็กก็เลยเอามาทำเป็นคัสซีแล้วก็ให้ช่างซึ่งประจำที่วัดมีอยู่เป็นช่างเชื่อมนะเสร็จแล้วก็ช่วยเชื่อมแล้วก็ช่างไม้ นะอาตมาก็เป็นคนออกแบบว่าทำแบบนี้แบบนี้นะก็ประยุกต์ขึ้นมาเอาแหนบมาใส่เอาโชคมาใส่แล้วก็ปูพื้นไม้พอดีไม้สักของเรามีญาติโยมบริจาคมานะก็เลยออกแบบเป็นให้คล้ายๆเกวียนส่วนเรื่องโครงเหล็กเนี่ยเป็นแป๊บที่ดัดเหล็กมานั้นก็คืออาตมาก็เคยเป็นช่างดัดเหล็กนะช่างท่อนะมีเครื่องดัดเหล็กอยู่แล้วก็เลยมาประยุกต์ให้มีศิลปะเพื่อความสวยงามแล้วก็คลาสสิกแล้วก็วิ่งได้สามารถนำสามเณรนะภาคฤดูร้อนนั่งได้ประมาณยี่สิบรูปพาไปบิณฑบาตพาไปทำกิจกรรมเพื่อความผ่อนคลายของสามเณรบางทีญาติโยมผู้สำคัญอย่างเช่นท่านรองผู้ว่าจังหวัดกำแพงเพชรมาเยี่ยมที่วัดก็เลยให้ลองนั่งชมดูนะเกี่ยวกับพาไปชมสถานที่ต่างๆหรือแขกสำคัญที่อยากจะทดลองนั่งดูแล้วเราก็สามารถที่จะนำพาไปชมบริเวณไปเรื่อยๆนะแบบธรรมชาติแต่เครื่องยนต์นี้ก็เป็นเครื่องนายันมา ร้อยยี่สิบนะสูบเดียวแต่ก็ใช้ได้สตาร์ทคือไม่ต้องหมุนนะเครื่องสูบเดียวไปเรื่อยๆประหยัดน้ำมันแล้วก็ทนแต่ส่วนตัวรถนะอันนี้เขาก็มีโยมเขาถวายมานะส่วนมากก็ได้รับบริจาค
ที่มีบริจาคมามีอะไรบ้างครับเรียน
ก็มีล้อเกวียน
ครับ
มีตัวรถนะแล้วก็มีไม้ไม้สักทั้งคันกระจกนี่เขาก็บริจาคมาในเครื่องยนต์ก็จริงๆแล้วตอนนั้นซื้อมาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทซื้อใหม่ๆเลยนะซื้อไว้นานแล้วสีแล้วก็แต่ซื้อมาสีนึงประมาณสักประมาณ หนึ่งหมื่น บาทคือเรียกว่าลักเกอร์เคลือบเงานะให้ดูดีเพื่อรักษาไม้ให้คงทนหน่อยใช่ร่วมด้วยช่วยกันคืออาตมาก็เป็นคนดีไซน์ออกแบบควบคุมว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้เชื่อมแบบนี้นะติดตั้งทุกอย่างไม้ต้องทำแบบไหนอย่างไร
แล้วแล้ว รวมค่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ค่าแรงด้วยไม่ต่ำกว่าแสน
ใช่
สำหรับคันนี้ครับใช้เวลาทำกี่วันครับ
คันนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก็ช่วงประมาณเดือนมีนาใช้ช่วงเมษาสามเณร ภาคฤดูร้อนมาบวชพอดี